สวัสดีครับ ผมทีม PK ภาคินพิมพ์โคตรโรงเรียนดอนบอสโกวิทยา ชั้นป .ห้า นี่คือ Crack The Code เกมทายรหัสพกพา ที่จะเล่นตอนไหนก็ได้ ด้านบนมีแบตเตอรี่ ส่วนด้านหน้าประกอบด้วย Passive Buzzer จอ แอล ซี ดี และ Numpad ส่วนด้านหลังจะเป็นกฎกติกาในการเล่นเกม ผมได้นำคำแนะนำจากกรรมการมาปรับใช้โดยเพิ่มโหมดยากง่าย และตัด New Pixel ออก เปลี่ยนไปแสดงผลทางหน้าจอ แอล ซี ดี แทน ผมใช้ Tinkercad กับ เอ ไอ ในการเรียนรู้และพัฒนา ผมจะถาม เอ ไอ ให้ช่วยสอนตั้งแต่ต่อสายไฟ ไปจนถึงการเขียนโค้ดเลยครับ โดยเน้นถามเพื่อทำความเข้าใจไปทีละขั้นตอนครับ ข้อคิดที่ได้จากการใช้ เอ ไอ คือ ให้ เอ ไอ ช่วยสอนเรา อย่าให้ เอ ไอ ทำให้ครับ เพราะถ้าให้ เอ ไอ ทำให้ เราจะไม่ได้เรียนรู้อะไร เดี๋ยวผมเล่นให้ดูว่าการทำงานของ Crack The Code ทำงานยังไง เปิดเกมขึ้นมา เกมมีสองโหมดให้เลือกนะครับ ทั้งสองโหมดจะ random โค้ดเป็นตัวเลขที่ไม่ซ้ำกัน สี่ หลัก ถ้ากด A เป็นโหมด Easy random จาก หนึ่งถึงหก เท่านั้น ถ้ากด B เป็นโหมด Hard random จาก ศูนย์ถึงเก้า เลยครับ ผมเลือกเล่น Easy ให้ดูนะครับ เราต้องทายโค้ดให้ถูก มุมขวาบนจะบอกว่าครั้งที่เราทายคือครั้งที่เท่าไหร่ เมื่อทายเสร็จแต่ละครั้ง เกมจะให้คำใบ้กับเรา ถ้าในโค้ดมีตัวเลขที่เราทายอยู่ด้วย แต่อยู่ผิดตำแหน่ง เกมจะแสดงสัญลักษณ์ X หรือกากบาท ถ้ามีตัวเลขที่เราทายและอยู่ถูกตำแหน่ง เกมจะแสดงสัญลักษณ์ O หรือวงกลม สัญลักษณ์ทั้งสองไม่ได้บอกว่าเลขที่ถูกคือเลขอะไร เราต้องมาวิเคราะห์เอาเองว่าเลขอะไร โดยอาศัยประวัติการทายและคำใบ้สูงสุดที่หก record ล่าสุดจากตัวเกม ทำให้เกมนี้ต้องใช้ทั้ง skill วิเคราะห์และการวางกลยุทธ์ว่าจะทายตัวเลขอะไรตรงไหนดี เพื่อให้ได้ข้อมูลกลับมาเยอะที่สุด รวมถึงอาจจะต้องใช้ skill ในการจำช่วยด้วยครับ เมื่อเราสามารถทายโค้ดได้ถูกต้อง เกมจะสรุปการทายทั้งหมดของเรา และเราสามารถกลับไปเล่นใหม่ได้เรื่อยๆ โดยการกด A และเลือกโหมดความยากที่ต้องการได้เลยครับ
จากการลองเล่นเนี่ย ก็คือเกมเนี่ยมันเหมือนเป็นการช่วย พัฒนาพัฒนาสมอง
ก็สนุกค่ะ น่าสนใจดีค่ะ
สนุกดีนะคะ ก็คือมันก็เพลินดี
สร้างสรรค์ดี เพราะว่าเคยเห็นแต่ที่เป็นบอร์ดเกมแล้วก็มีผู้เล่นสองคน ซึ่งตัวฮาร์ดแวร์ตัวเนี้ยเราสามารถ เล่นคนเดียวได้ หยิบขึ้นมาเล่นเวลาไหนก็ได้ที่เราอยากเล่น
ก็ถือว่าดีนะคะไปฝึกสมอง
ต้องมีอ่ามีสมาธิ แล้วก็ต้องใช้คิดวิเคราะห์ว่าเออมันมันควรจะเป็นอันไหนต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เล่นเรื่อยๆก็จะเป็นการฝึกสมองดีครับ
ช่วยฝึกสมาธิ มีสมาธิแล้วก็ฝึกการวิเคราะห์แล้วก็ความจำด้วยค่ะ
ขอขอบคุณมูลนิธิ poonpalang ที่ให้ผมได้เข้าร่วมโครงการดีๆอย่าง kiddigital ปี เจ็ด ด้วยครับ ขอบคุณครับ